นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียน ปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมกันนะครับก่อนอื่นครูจะถามนักเรียนว่า นักเรียนเคยสังเกตดวงจันทร์ไหมครับ เคยนะครับแล้วนักเรียนมองเห็นดวงจันทร์ได้ยังไง ดวงจันทร์มีแสงสว่างในตัวเองไหม
ไม่มี
มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแล้วทำไมเราถึงมองเห็นดวงจันทร์ได้ ว่าไงปลาทอง
เพราะแสงจากดวงอาทิตย์มาตกกระทบกับดวงจันทร์สะท้อนมายังตาเราเราอยู่บนโลกมนุษย์
อ๋อเพื่อนบอกว่าเพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์ทำไม ตกกระทบกับ ผิวดวงจันทร์แล้วทำไม สะท้อนแสงเข้ามายังโลกของเราแล้วเข้ามาที่ไหนเรา มาที่ตาเราจึงทำให้เรามองเห็น ดวงจันทร์ได้ตอนนี้ดวงจันทร์ที่นักเรียนมองเห็นในแต่ละคืนมีรูปร่าง หน้าตาเหมือนกันทุกคืนไหม ไม่เหมือน เป็นยังไงเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนวาดภาพดวงจันทร์ ที่นักเรียนชอบนะครับที่นักเรียนพบเห็นบน ท้องฟ้าในแต่ละคืนเอาภาพที่นักเรียนทำไม ชอบที่สุดนะครับเดี๋ยวครูจะให้ ฟังเพลงหนึ่งเพลงเมื่อเพลงจบนักเรียนจะต้องทำไมเสร็จเมื่อนักเรียนวาดภาพเสร็จแล้วให้นักเรียนนำภาพที่นักเรียนวาดได้มาติดไว้บนกระดาน นะครับให้แยกกลุ่มกันนะครับแบ่งกลุ่มกันให้ครูด้วยเข้าใจไหมครับ เดี๋ยวลงมือทำ
จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้า คงลาอ่อนแรงทอแสงแหว่งว้าว ลำมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล
ถ้าใครวาดเสร็จแล้วนักเรียนนำไปติดได้เลยนะครับ
วันที่ใจเต็ม
นักเรียนก็จะเห็นว่าภาพที่นักเรียนเห็นดวงจันทร์ในแต่ละคืนเนี่ยเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนักเรียนจะเห็นว่า มีเพื่อนบางกลุ่มจะมองเห็นดวงจันทร์แค่ มีความสว่างครึ่งดวง บางกลุ่มดวงจันทร์เป็นไงหมดเลยเนี่ย
เต็มดวง
เต็มหรือมืดเนี่ย มืดทั้งดวงเลยมองเห็นดวงจันทร์เป็นสีดำเลยมืดอีกกลุ่มหนึ่งเห็นส ว่างเต็มดวง บางกลุ่มเห็นแค่เป็นไงครับ ครึ่งเสี้ยวพระจันทร์เป็นเสี้ยวเสี้ยว ทำไมเป็นเช่นนั้นครับ นักเรียนคิดว่าทำไมดวงจันทร์ที่เรามองเห็นแต่ละคืนจึงไม่เหมือนกันเป็นเพราะเหตุใด
ว่าเพราะแสงจากดวงอาทิตย์มาตกกระทบกับดวงจันทร์ไม่เท่ากันแต่ละคืนครับ
ครับเพราะดวงจันทร์มีหลายลูกครับ
ที่นักเรียนที่เพื่อนนักเรียนตอบนะครับเพื่อนคนหนึ่งตอบว่าอะไร เพื่อนคนหนึ่งตอบว่าไงครับ
แสงอาทิตย์ไม่เท่ากับดวงจันทร์ไม่เท่ากัน
ดวงจันทร์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ในแต่ละคืนทำไมกัน ไม่เท่ากันส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกว่า ดวงจันทร์มีหลายลูกเอาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวครูจะถามว่าดวงจันทร์มีหลายลูกอ่ะจริงหรือเปล่า
ไม่จริง
เรามาทบทวนดูตอนที่เราอยู่ป.อะไรป.4 ที่เราเรียนเรื่องโลกและดาราศาสตร์นะครับโลกของเรามีดวงจันทร์เป็นบริวารกี่ดวง กี่ดวง ดวงเดียว ที่เพื่อนบอกว่าดวงจันทร์มีหลายลูกผิดไหม ผิดเพราะฉะนั้นสมมติฐานที่เพื่อนบอกว่าดวงจันทร์มีหลายลูกเป็นไงเลย ผิดไหมผิดเราก็มาดูของเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกว่าดวงจันทร์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากันในแต่ละคืน อันเนี้ยนักเรียนคิดว่าเป็นเช่นนั้นไหม เป็นนักเรียนคิดว่าเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองมาทดลองดูนะครับ ทดลองดูว่า ดวงจันทร์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เท่ากันในแต่ละคืนไหมเราจะมาสร้างแบบจำลองการ เกิดข้างขึ้นข้างแรมกันนะครับอุปกรณ์วันนี้ครูก็จะใช้ลูกปิงปองนะครับลูกปิงปองนะครับแทนดวง จันทร์ แล้วก็จะให้หลอดไฟเป็นแหล่งกำเนิดแสงแทนดวงอาทิตย์ครูจะกำหนดจุดนะครับจุด เอาไว้8ตำแหน่งนะครับโดยตำแหน่งที่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8ตำแหน่งแล้วครูก็จะเอาลูกปิงปองวางไว้ในแต่ละตำแหน่งแล้วก็เปิดไฟ ให้นักเรียนสังเกตส่วนสว่างของลูกปิงปองที่ได้รับจากแสง นะจากหลอดไฟว่ามันมีความสว่างเป็นอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มทำการทดลองกันนะครับเดี๋ยวครูจะเอาลูกปิงปองวางไว้ที่ตำแหน่งที่1แล้วนักเรียนก็สังเกต นักเรียนสังเกตสิครับเป็นยังไงครับตำแหน่งที่1มีความสว่าง ครึ่งดวง สังเกตตำแหน่งที่2ครับ
มีความสว่างครึ่งดวง
ตำแหน่งที่3ครับ
มีความสว่างครึ่งดวง
ตำแหน่งที่4ครับ
มีความสว่างครึ่งดวงครับ
ตำแหน่งที่5ครับ
มีความสว่างครึ่งดวงครับ
ตำแหน่งที่6ครับ
มีความสว่างครึ่งดวงครับ
ตำแหน่งที่7ครับ
มีความสว่างครึ่งดวงครับ
ตำแหน่งที่8ครับ
มีความสว่างครึ่งดวงครับ
นักเรียนจะเห็นว่าไม่ว่าลูกปิงปองจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามลูกปิงปองจะได้รับแสงสว่างจากหลอดไฟเป็นไงกัน ครึ่งดวงเท่ากันทุก ตำแหน่งนะครับถ้าเราย้อนกลับไปเป็น ให้ลูกปิงปองเป็นดวงจันทร์ หลอดไฟเป็นดวง อาทิตย์เมื่อดวงจันทร์โคจรไปในแต่ละตำแหน่ง ดวงจันทร์ก็จะได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เป็นยังไงกัน เป็นไงกัน เท่ากันทุก ตำแหน่งเพราะฉะนั้นที่เพื่อนบอกว่าดวงจันทร์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากันในแต่ละคืนเป็นจริงไหม
ไม่จริง
ไม่เป็นความจริง ความจริงก็คือดวงจันทร์ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามจะได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เป็นยังไงกัน เท่ากันนะครับก็คือครึ่งดวงเสมอ แล้วทำไมล่ะครับเราจึงมองเห็นดวงจันทร์ในแต่ละคืน มีความสว่างไม่เท่ากัน มีรูปร่างแตกต่างกันไปในแต่ละคืนเป็นเพราะเหตุใด ว่าไงครับ
เพราะดวงจันทร์ เพราะแสงจากดวงอาทิตย์ไปตกกระทบกับดวงจันทร์ แล้วสะท้อนมายังตาเรา
สะท้อนมายังตาเราเป็นไงครับ มันสะท้อนยังไง เพื่อนบอกว่าแสงจากดวงอาทิตย์ไปตกกระทบกับดวงจันทร์และสะท้อนมาเข้ามาที่ตาเรา ถ้าสะท้อนเข้ามาที่ตาเราทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ แล้วทำไมเราจึงเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างไม่เหมือนกันล่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ถ้าไม่รู้เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองตอนที่2ดูนะครับว่าทำไมเราจึงมองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างแตกต่างกันในแต่ละ คืน